สวัสดีเจ้ากินข้าวเดากลขลำมนมนตอกกลค่ะเจ้า สวัสดีเจ้าพบกับน้องจุ๊บจิ๊บขมิบโลกแห่งแล้วนะเจ้าวันนี้ วันนี้จุ๊บจิ๊บจะพาทุกคนมาขมิบ คากิเจ้าตีนหมูตุนเจ้ากับต่ำส้มเจ้ามาเป็นการเสียเวลา หนึ่งสองขมิบ หิว น้ำโคกก่อนสักแก้ว เรียกน้ำย่อย อืม เลือดเป็ด เลือดเป็ดเลือดก้อน ต้มสมุนไพร อืม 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 เนาะ หอมอ่ะ อืม อืม
เป่าอ่ะ เ
เป่าตำส้ม ห้อนกัน
ลืมถาม
เลือดเป็ด อืม
พะโล้เป็ด
อืม หอมน้ำสมุนไพร
อืม
เนาะ
อร่อย
เลิศกา บอกแล้วว่ามันเลิศ <coughs> อืม อืม ลูกอยู่นะ จำอย่างนี้กัน จำน้ำลงไป โอเคไหม
กินแทนเส้นอ่ะ
เออ อืม อืม ตีนหมูเปื่อยมาก
อืม
เปื่อยยุ่ยมาก อืม ดุยมากอ่ะ ดุกดุยมาก อืม
แซ่บเลย
อืม
บ่แล้วใจเตี่ยนั่นแหละ
อืม
ดุยคืออะไรอ่ะ
ดุยก็คือแบบ ดุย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 อ่ะมันแบบนุ่มแบบนิ่มแบบ
อ๋อ
อืม
เด้งดึงเด้งดึง
เด้งดึง
อืม นุยนุย
อืม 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 สดน้ำตำส้มกำ อืม
ขี้แตกสักกำ
อืม อืมแมงวันลูกเนี่ยนะ เข้ามาบ้านได้จะไร
ใจมือแล้วเนอะ
มือ อืม อืม หอมอ่ะ อืมเอาจิ้มกับน้ำจิ้มนี่เลิศน้ำจิ้มสามรส <coughs> เอาแบบ อีเลยนะ
โห พระเจ้า มันยามไม่นิ่ง
อืม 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 ละลายในดากอืมละลายในปาก
อะไรนะจ๊ะ
อืม โอ้ยแม่สมาร์เตอร์
อืมอืม
หมูดิ้น
ทำไมเข้าของดีดี
หมูดิ้นหมูบะตายเตี้ย อืม เลิศเนาะ
แก้มถุง
แก้มถุง
บแล้วใจแล้วบแล้วใจ
มันแล้วใจเจ้า ต้องซีตีนเท่านั้น อืม
อุ้ย ตีนใหญ่มากอันนี้
ตีนเต่าหน้า
โอ้โห
อืม อืม
เธอ เล็บเธอก็กินไปเลย
กินหมดเจ้า อืม <coughs> ซี่ตีนแบบอิ่มแน่เลย อืมเป็นไงวะ
อืม
เนาะ คือสุดมากอ่ะ สุดมากจริงๆ อืม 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 อมตีน อืม สุดมาก สุดตีน
สุดจัดประหลาดบอก
อ่า น้ำตำส้มกันเลิศ อืม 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 เหมือนน้ำซุปเลยเนาะ เหมือนมันใจน้ำตำส้ม อ่า อืม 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 อืม
แซ่บ
อืม อยากกินแบบขาอุ้ยมันอ่ะ
ค่ะอุ้ย เธอพูดภาษาคนหน่อยสิวันนี้น่ะ ฉัน
กับภาษาคนเนี่ยขาอุ้ยน่ะ
เดี๋ยวก็ขาอุ้ยเดี๋ยวก็ปุมปุยเนี่ย เดี๋ยวก็ตุงตุยเนี่ย
ขาอุ้ยก็คือ สะโพกไง
อ่ะ
อืม
ภาษาเหนือ
คนเมืองมันห้องขาอุ้ยอืม
ตุ่มตุย
ดุยดุย
ดุยดุยเออ
เนี่ยดุยดุยจะเป็นเนี่ยดุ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 ยอ่ะ
อ๋อ ดุยดุยเนี่ยเหรอ
เออดุยดุยก็ได้
ดุยดุย
อืม
ตุยคือ
มันเป็นเลือดเป็ดแบบ ฮะ
ถึงขั้นพูดไม่ออกเลยนะจ๊ะอร่อย
<laughs> เป็นเลือดเป็ดติดต้มในแบบในน้ำน้ำสมุนไพรเนาะ แล้วคบลงไปแล้วจะแบบ อืม หอมน้ำสมุนไพร อืม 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 หอมป้อมเปอร์แล้วคุณจักเหรอ หอมป้อมเปอร์ คนพะเยาห้องหอมป้อมเปอร์ อืม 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 พี่นิ้วกินไปกี่ตีน ตีนก็ว่าสอง
มากินอะไรยังไม่ถึงตีนเลย
กะ อิ่มแล้วอี
เอาแต่
เป็นยังไม่อิ่มเลย
อุ้ย กลัวมาก
<laughs> ยังแบบเกิงต้องเลย
ยังไม่ อืม
อืม ดุยมากนะ ดุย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 
ดุย
อืม
ดุยดุยดุย
อืม สี่ตีนก็เท่ากับหมูหนึ่งตัวเนาะ อืม กระดูกกองพออย่าหองฆ่าสัตว์ อืม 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 ขี้กับมดตดกับเสียง
กำลังพอดี
อืมอืม บะเกิงต้องจ้ะ เลือดเป็ดเนี่ยเลิศ อืม อืม
อันนี้
หมด
น้ำลำไย น้ำโค้ก
ล้างคอด้วยน้ำโคก เออ <coughs> เจ้าสำหรับคลิปนี้นะเจ้าจุ๊บจิ๊บก็ขอฝาก กดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้จุ๊บจิ๊บในการทำคลิปต่อไปด้วยนะเจ้า <coughs> แล้วอย่าพลาดคลิปหน้าจุ๊บจิ๊บจะปาไปขมิบอย่างแฮมอย่าลืมกดติดตามไว้นะเจ้ากดกระดิ่งไว้เลย จะมาได้พลาดในการ <coughs> รับชมคลิปต่อไปนะเจ้าสำหรับคลิปนี้จุ๊บจิ๊บก็ขอลาไว้เพียงเท่านี้นะเจ้าสวัสดีเจ้า
มือก็